กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 90 ประโยค indirect นะครับที่เป็นประโยคคำสั่ง ให้เติม to เข้ามานำหน้าคำสั่งนั้นๆ เช่นประโยค direct ว่า Tom beg Tom ได้ขอร้องว่า please move into the living room โปรดย้ายไปที่ห้องนั่งเล่น เราทำมาทำเป็นประโยค indirect ก็เป็นประโยคว่า Tom beg beg ยังเป็นอดีตอยู่ก็เป็นอดีตเหมือนเช่นเดิม แต่ beg ใครครับก็ beg me นะครับคือขอร้องฉัน ขอร้องฉันให้ move into the living room ก็คือใส่ to เข้าไปครับ to move into the living room ถามว่าแล้วไม่เปลี่ยน move เป็นอดีตเหรอ เปลี่ยนไม่ได้ครับ เพราะว่าหลัง to นั้นตามด้วยกริยาช่องหนึ่ง ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ
การไลฟ์สดสอนภาษาอังกฤษนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง Krunan Channel กระผมยังคงทำหนังสือ Enterprise นะครับของม.5 ที่เป็นหนังสือเรียนยังไม่จบนะครับนะ ก็เลยต้องมาไลฟ์สดกันต่อนะครับ หนังสือเล่มนี้ ประมาณ 100 หน้านะครับ ตอนนี้ก็สอนไป 89 หน้าเลยนะครับนะ วันนี้จะมาสอนหน้าที่ 90 กันเลย ก็ขอเช็คดูระบบ ไลฟ์สดนิดหนึ่งนะครับว่า ได้ยินเสียงดังฟังชัดหรือเปล่านะครับ ถ้าเสียงดังฟังชัดก็จะได้เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผม โอเคครับ ได้ยินชัดเจนแล้วเข้าในเนื้อเรื่องเลยครับหน้าที่ 90 ชื่อหัวเรื่องว่า Around the World in Four Bites เป็นหัวเรื่องเกี่ยวกับการรับประทานอาหารนะครับ Around the World ก็ ร้านอาหารหรือว่าภัตตาคารทั่วโลก ใน 4 การกัดกิน ในที่นี้ก็หมายความว่า เราจะไปรับประทานอาหารที่ไหนกันดีในโลกนี้สัก 4 ที่หนึ่งนะครับนำมานำเสนอ As a travel writer ในฐานะที่เป็นนักเขียนที่ชอบเดินทาง I have been a lot of country and eaten in a lot of restaurants, but to really get to know a place, I think you have to try the street food. So here are some of my favorite street snacks from around the world. Feeling hungry? Then let's get started.
ฉันได้ไปเดินทางมาหลายประเทศ และก็ได้รับประทานในร้านอาหารที่อร่อยๆภัตตาคารต่างๆมามากมาย แต่ในการที่จะทราบถึงสถานที่ของร้านอาหารเหล่านั้น ฉันคิดว่านะครับคุณควรที่จะลองไปรับประทานอาหารตามท้องถนนกันบ้างดีไหม แทนที่จะในร้านอาหารภัตตาคารเหล่านั้น ดังนั้นนี่คือร้านอาหารที่วางขายตามริมถนนที่อร่อยอร่อยอย่างมากจากทั่วโลก ผมจะนำมานำเสนอสัก4สถานที่ คุณรู้สึกหิวแล้วหรือยัง ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่คือคำแปลของบล็อกหรือของส่วนตรงนี้นะครับ Reading and listening นะครับ Look at the picture ให้ดูรูปภาพนะครับนะ In the article ในเนื้อเรื่อง Which of these dish are อาหารเหล่านี้นะครับ อาหารจานไหนเป็นอาหาร fry เนี่ยทอด roasted ย่างปิ้ง grill ปิ้ง bake ก็ปิ้งย่างอบนะครับ boil ต้ม เดี๋ยวตรงนี้ค่อยมาเฉลยนะครับ เราไปอ่านในเนื้อเรื่องกันก่อน อาหารจานอร่อยจากริมถนนทั้ง4สถานที่นี้นะครับ สถานที่แรกคือเมืองประเทศกรีซนะครับนะ อาหารชื่อว่ากีโรส Whenever I visit Greece, I just can't keep away from the place that sell gyros. กับผมแปลเอาสำนวนก็แล้วกันนะครับนะไม่แปลตรงตามคำศัพท์นะครับนะอย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อคุณไปเที่ยวประเทศกรีกนั้น สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ คุณจะต้องไปสถานที่ที่ขายกีโรสนะครับ This made from grilled meat cooked by turning slowly next to an upright grill. มันทำมาจากเนื้อย่างนะครับนะ ปรุงโดยการปิ้งโดยการปรุงนะครับบนเตาแล้วก็พลิกนะครับนะปิ้งไปอย่างช้าๆนะครับนะ The meat is served in a pita with onion แล้วก็นำเนื้อปิ้งนี้นะครับนะมาเสิร์ฟพร้อมกับพิต้านะครับ แล้วก็หัวหอม มะเขือเทศมันฝรั่งหั่น แล้วก็ทาซาซิกิอันนี้อาจจะเป็นชื่อเฉพาะนะครับ พร้อมกับซอสนะครับ ซึ่งทำมาจากกระเทียมแตงกวานะครับ แล้วก็โยเกิร์ต It's so filling แปลว่ามันช่างมีรสชาติอะไรเช่นนั้น I can only eat one ฉันก็เลยไปรับประทานที่นั่นนะครับ โอเค สถานที่สองนะครับ อาหารที่วางขายตามริมถนนนะครับ ไม่ใช่ในภัตตาคาร นั่นก็คือแคนาดา poutine ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับนะคุณครูอ่านว่า poutine นะครับ อาหารที่ชื่อว่า poutine ในประเทศแคนาดานี้นะครับ It might not be the most attractive dish in the world แม้ว่ามันจะไม่ใช่เป็นอาหารจานที่น่าดึงดูดใจที่สุดในโลกก็ตาม But ignore the appearance and trust the taste. ดังนั้นคุณไม่ต้องไปดูรูปร่างหน้าตามันนะครับ แต่ให้คุณเชื่อในรสชาติของมัน Because poutine is a real treat. เพราะมันเป็นอาหารจานที่อร่อยจริงๆ This Canadian dish is a mix of double fried chips, pieces of soft cheese and gravy.
อาหารแคนาดาจานโปรดนี้นะครับนะทำมาจากเนื้อทำมาจากมันฝรั่งทอดนะครับ แล้วก็ชีสที่ชีสของลูกเกรวี่นะครับนะเป็นชิ้นๆหั่นเป็นชิ้นๆลูกเกรวี่แล้วก็ทาชีสว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ทาเนยนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆเรียกว่า poutine You can find this dish in fancy restaurant with a range of topping. แล้วก็นะครับคุณสามารถหารับประทานในภัตตาคารนะครับ พร้อมกับแต่งหน้านะครับนะของ poutine นี้นะครับมีสามารถเลือกนะครับหน้าของ poutine นี้ได้หลายแบบ But I recommend getting it from a food truck. แต่ว่าผมอยากจะแนะนำให้คุณไปซื้อจากรถที่นำมาขายเร่ขายตามท้องถนนนะครับนะ You will definitely want to go back for second. แล้วรับรองว่าคุณติดใจจะต้องกลับไปใช้บริการอีกครั้งหนึ่งแน่นอน นี่คือสำนวนการแปลโดยตรงๆนะการแปลแบบสดๆกันเลยนะครับกับผู้นั้นต่อไปเมนูที่ 3 ประเทศที่ 3 นะครับ ก็คือประเทศเกาหลีใต้ กับอาหารที่ชื่อว่าบอนเดกิบอนเดกินะครับก็คือ South Korean has some amazing street food, but for something completely different, get some bondegi.
ในประเทศเกาหลีใต้นั้นนะครับ มีอาหารที่วางขายตาม ริมถนนที่น่ามหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับนะบางทีอาจจะดูเป็นสิ่งที่แตกต่างนะครับ แต่นั่นก็คืออาหารที่กำลังจะกล่าวถึงก็คือบอนเดกิ This traditional snack is made from boiled silkworm. อาหารชนิดนี้นะครับเป็นอาหารพื้นเมืองนะครับทำมาจาก ตัวไหมที่ต้มนะครับนะตัวไหมที่ต้ม Yes, I was pretty disgusted at first too. แน่นอนนะครับนะตอนที่ฉันเห็นครั้งแรกนั้น ฉันดูมันขยะแขยงเหลือเกินนะครับนะมันน่ารังเกียจเหลือเกิน เพราะมันเป็นตัวหนอนนะครับ คือหนอนไหมนั่นเองหนอนไหม But you will get used to it. แต่หลังจากที่คุณได้ลองชิมลิ้มรสมันแล้วนะครับ คุณจะชินกับมัน Street vendors sell them in paper cups. พ่อค้าแม่ค้าที่นำมาขายตามข้างถนนนะครับ จะจำหน่ายด้วยการใส่ถ้วยกระดาษให้นะครับ And you eat them with a toothpick. แล้วคุณก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับนะ ในการจิ้มขึ้นมากินทีละตัวละตัว They are cheap. มันราคาถูกมาก ๆ นะครับ Nutritious and made of และมันเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงอย่างมากนะครับนะ เป็นอะไรที่ดีมาก ๆ Really taste รสชาติก็อร่อย Just close your eye and try to forget what you are eating. แต่ขอแนะนำนะครับนะแต่เกิดรับประทานครั้งแรกนั้นขอให้คุณปิดตานะครับนะ แล้วให้คุณลืมซะว่าคุณกำลังกินอะไรอยู่ เพราะมันเป็นตัวคล้ายใกล้หนอนนะครับ ประเทศไทยก็มีนะครับนะ ก็ถือเป็นแมลงชนิดหนึ่งมีทุกงานเลยนะครับ เดี๋ยวนี้งานขายแมลง อาหารชนิดที่สี่นะครับ จากประเทศอาร์เจนตินานะครับ ชื่อว่า Empanada. Empanada, you can find empanada all over South America. คุณสามารถที่จะหาซื้อ Empanada ได้นี้นะครับนะทั่ว ทวีปอเมริกาใต้ But I think they are far faster in Argentina. Far faster หมายถึงว่ามันเป็นอาหารที่ หาได้ไม่ไกลนะครับนะใน ประเทศอาร์เจนตินาคือหาได้ง่ายๆว่างั้นเถอะนะครับ ในประเทศอาร์เจนตินา This street food is a small pastry with a huge choice of filling.
อาหารสตรีทฟู้ดนะครับ ก็คืออาหารที่จำหน่ายริมถนนนะครับนะชนิดนี้ทำมาจากพาสต้าเล็กๆ แล้วก็ให้คุณเลือกนะครับนะว่าจะเอาอะไรนะครับ ระหว่างไก่นะครับ แล้วก็มีหัวหอมต้มแล้วก็ไข่ต้มนะครับ แล้วก็น้ำมันต้มกับน้ำมันมะกอก Often vendors burn a little into the dough. พ่อค้าแม่ค้านะครับก็จะเผานะครับ หรือจะปิ้งไก่เหล่านี้นะครับนะกับแป้งผสมกับแป้ง So they know which filling they have. ดังนั้นคุณต้องบอกเขานะครับนะว่าจะเติมอะไร Sometimes empanadas <coughs> are fried. บางครั้งนะครับนะ empanada นี้ก็สามารถที่จะใช้ทอดก็ได้นะครับนะ But usually they are baked. แต่ปกติแล้วพวกเขาก็จะปิ้งหรืออบนะครับ Either way, they are really delicious. ไม่ว่าจะปิ้งหรืออบหรือทอดก็ตามนะครับ ทั้งสองแบบนั้นล้วนแต่อร่อยอร่อย นี่คือคำแปลกันสดๆนะครับ คล้ายๆขนมจีบนะครับนะถ้าดูอย่างนี้ หรือขนมกะหรี่ปั๊บนะครับนะของประเทศไทย มาเฉลยตรงนี้กันนะครับนะ อาหารทั้งสี่นี้นะครับ นี่คือคำเฉลยนะครับนะ ตามภาพอาหารนี้คืออะไรอาหารชนิดแรกคือ gyros is grilled นะครับ gyros นะครับนะ ปิ้งย่าง It is made from meat นะครับ มันทำมาจากเนื้อนะครับ Served in a pita with onion เสิร์ฟมาพร้อมกับพิต้าและก็หัวหอมนะครับ tomato มะเขือเทศ Chips มันฝรั่งทอด and sauce called tzatziki แล้วก็ซอสนะครับที่เรียกว่าซอสทาซาซิกิส่วนอาหารจานนี้นะครับตามรูปนะครับก็คือ poutine in fry นะครับเป็น poutine ที่ทอด It is made from fried chips ทำมาจากมันฝรั่งทอดนะครับ Soft cheese and gravy แล้วก็จากชีสนุ่มๆนะครับเนยนุ่มๆ ที่ราดบนลูกเกรวี่นะครับ ต่อไปอาหารจานนี้นะครับ Beondegi is boiled นะครับ เป็นอาหารบอนเดกิจากประเทศเกาหลีใต้นะครับกำลังต้ม It is made from boiled silkworm มันทำมาจากตัวไหมหนอนไหมที่ต้มแล้วนะครับ ส่วนอาหารจานที่ 4 นะครับคือ Empanada are fried or baked ซึ่งเป็นอาหารที่ทอดหรือว่าปิ้งหรืออบนะครับ It is made from pasta with chicken and onion or boiled egg and olive. มันทำมาจากนะครับพัตตรีนะครับ ไก่หรือหัวหอมกับไข่ต้มแล้วก็น้ำมันมะกอก โอเคนะครับ สรุปว่าอาหารสี่ชนิดชื่อดังนี้ที่นักเดินทาง นักเขียนที่ชอบเดินทางคนนี้นะครับ ได้เดินทางมาทั่วโลก และติดใจ ไม่มาเมืองไทยนะครับนะ จะได้นำอาหารเมืองไทยมา present สักอย่างหนึ่งนะครับ จบครับหน้า 90 ไปต่อหน้า 91 ครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ